เตีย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  เตีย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  เรื่องเตีย โอ้ละ สัญญากันเลยเด้ ก็ได้แต่สัญญาแล้วจังไดเตียก็เฮ็ดนำบ่ได้อยู่แล้ว เอาเรื่องต่อไปเลยบ่
เอาเรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปเนาะ
เอาอีก
ก่อนสิฟังเรื่องต่อไปนี่ขอให้ทุกคนมาห่วมแห้งห่วมใจฮ้องเพลง Happy Birthday พร้อมกัน1 2 3เอ้า จบโอ้
เอาเรื่องใหม่เรื่องใหม่
ห้องโดนโพดอาหมวยแล้วยังห้องบ่โดนปานนี้เลย นี่ซุ่มนี่ห้องโดนก็อาหมวยอีกอ้าวนิทานก้อมเรื่องต่อไปนี่ก้อมอีหลีก้อมสมศักดิ์ศรีนิทานก้อม ก้อมสุดๆสั้นๆ เว้ากันบ่กี่ประโยค ซื่อกะสั้นซื่อว่าเน้น ห่มผ้าเหลืองที่อยู่ในวัดนั่นละ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปขึ้นทะเบียนเกณฑ์ทหาร คือชายไทยนี่บ่สิเป็นเณรบ่สิเป็นประชาชนธรรมดาถ้าว่าอายุครบ18 ปีต้องได้ขึ้นไปขึ้นทะเบียนทหารกับสัสดีอำเภอ ไหนผู้บ่าวผู้แพ้วนั่งอยู่นี่มีไผในอายุครบ18 ปีแล้วมีบ่ นาน หมอนี่อายุครบ18 ปีต้องได้ไปขึ้นทะเบียน เกณฑ์ทหาร คือกันกับเณรในเรื่องนี้ล่ะ เณรรูปเนี่ยก็18 ปีพอดีเล่ากะเลยต้องเข้าอำเภอ ไปหา สัสดีอำเภอ เล่ากะยางเข้าไป สัสดีกะเซินเรานั่ง นิมนต์นั่งครับเณร นิมนต์นั่งครับ เณรมาขึ้นทะเบียนเกณฑ์ทหารบ่
ครับ
เณรอายุครบเกณฑ์18 ปีแล้วบ่
ครับ
โอ้ย อีกาสิบ่ขึ้นหัวกูขาบ่นอบัดนี้ เอาสี่สาเณรผมย่านผมบาปที่หลังยามผมบอกกับเณรน่ะเณรอย่าเว้าขับกับผมเด้อ
ค่ะ
แต่จักเสียเราเห็นจังไดเนาะ มันน่าเห็นใจเด้อจักเสียเราเห็นจังไดคือกัน แล้วก็ครับครับแล้วบ่ให้เราเบาครับ นี่เราเบาอีหยังล่ะเอา เน่นมาขึ้นทะเบียนทหารบ่ ครับ เน่นคืออายุ18 ปีครบเกณฑ์ทหารล่ะเนาะ ครับ โอ้ย ผมย่านขี้กากขึ้นเหนือผมเด้อ โอ้ยเน่นผมย่านผมบาปเอาสิซะ ต่อไปนี่ถ้าผมเบ้าอีหยังกับเน่นเน่นจะเบ้าครับกับผมเด้อ ครับ เอาจานสีสิเมื่อแล้วเด้อปตานี่ เอาเรื่องเดียว เรื่องเดียวเรื่องสุดท้ายเนาะเรื่องเดียวเรื่องเดียวเรื่องสุดท้าย
ฟังอีกเรื่องนะ
เรื่องสุดท้ายนี่ มีชื่อเรื่องว่า สวัสดีค่ะท่านสุภาพบุรุษ เหตุเกิดอยู่งานเลี้ยงแต่งงานงานหนึ่ง หลังจากที่พิธีกร จัดพิธีการไปตามลำดับแล้ว ที่นี่ก็มาถึงพิธีการที่สำคัญพิธีการหนึ่งละ พิธีกรก็เลยประกาศอยู่ทั้งเวทีว่า
ต่อไป คงจะเข้าพิธีการนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของ ตัวแทนของเจ้าสาวนะครับขึ้นมาบนเวทีมากล่าวขอบคุณกับแขกผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน นะครับวันนี้ผมภูมิใจและก็ดีใจและแขกผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ คงจะภูมิใจครับขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับตัวแทนของเจ้าสาวครับ
คนอื่นจะแล้ว เอื้อยบ่ขึ้นบ่ได้เด้ น้องมีเอื้อยเพียงคนเดียวเป็นผู้ใหญ่ในงานนี้
เชิญเลยครับเชิญบนเวทีนะครับเชิญเลยฮะตอนนี้แขกผู้เกียรติทุกท่านกำลังรอคอยอยู่
เจ้าบ่ขึ้นมันก็หมดแค่นั้นแล้วงานนี้
เชิญเลยครับวันนี้เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวย และก็ตัวแทนของเจ้าสาวแต่งตัวสวยมากนะครับเจ้าสาวก็สวย เจ้าบ่าวก็หล่อผมเองก็อดภูมิใจแทนไม่ได้นะครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรตินะครับ
ต้องกราบขออภัยหลายๆเด้อค่ะเหตุการณ์บางหนึ่งหันคือว่า พี่สาวของดิฉันแล้วเป็นใบเป็นคนปากเกิดเล่าบ่ได้ค่ะ ที่เล่าแสดงไปบางหนึ่งหันมันก็มีความหมายว่า สวัสดีค่ะ ท่านสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ที่มาในงานนี้ ขอให้มีความสุข
ทุกคนในงานก็เลยยิ้มหัวเราะกันออก สบายใจขึ้นหมดเอาละเนาะ10 เรื่องครบแล้วลุงจานสีก็สิเดินทางไปเล่านิทานหมองอื่นต่อได้ก่อนสิจากลาพี่น้องลูกหลานมือนี้ลุงจานสีขอกล่าวคำว่า ขอให้มีความสุข
หยุด โซเฟอร์ เรื่องนี้มึงอย่าเสือกมันเป็นเรื่องของมึงเรื่องนี้แล้วแต่ท่านกุญจุดพิจารณา
คือผีปอบนะ มันซื้ออิหยังก่อนนี่ เห็นบ่ชัด
ชื่อนายแสวงนายแสวงนายแสวงครับเอาว่าไหนอีกจ้า ว่าจังไหนฟ้า ว่าจังไหนฟ้า โอ้ยคือว่าโค้ง กะมึงว่าข้างหน้าโค้งอันตรายกูก็ซื้อมาโหลดแล้ว นี่ขนาดซื้อมายังทำนี่ถ้าโค้งอันตรายมันสิซ้ำไหนมันคิดเอา
ขับรถยังไงเป๋ไปเป๋มาไหนดูไป เร็วๆหน่อย ไปได้ทำไว้ ที่หน้าที่หลังถ่ายรูปอย่าเอามือเท้าคางเท้าคางเท้าคาง
ชาวสวน มันมาลักเก็บบักพริก
บ่ไหวบ่ไหวแล้วพี่เปียกลักไปเบิดสวนจ้า แนวนี้พ คันแนวนี้ พ่อเฮ็ดนำบ่ได้เด้อลูก